สวัสดีค่ะเพื่อนๆสุขุสุโคนสมองสบอน <laughs> วันนี้ยายษรจะมากินข้าวกับอะไรรู้เปล่าคะ วันนี้กินข้าวกับอึ่งอ่าง นี่พี่น้องอึ่งอ่างไข่ได้จ่าเด้อเนี่ยเนี่ย มีแต่ไข่นะคะเนี่ย ไม่กินเยอะแล้วค่ะเนี่ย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 เห็นไหมคะ มาแซบมานัวนำกันเด้อจ้า แล้วหัวเพิ่นอยู่ไสนี่พี่น้องนี่ สวย อืม อืม น้ำพริกถ้วยน้อยๆนี่นี่นี่ กินมันลอกจอกแก๊กจังสีเนาะพี่น้องเนาะ อืม มามามากินน้ำกันเด้อจ้าคุณยายสุขุสุขนสมองสบอน ทั่วประเทศทั่วโลก <laughs> อืม แล้วสอนปล่อยผม หัวโปกหัวเปกไปแล้ว ผมขาวไปแล้วโอ้นี่ลืมบอก บักมี่บักมี่ <laughs> หรือว่าถนนนะ ยี่ห้อจำปาดะเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อจ้าเด้อแซ่บแซ่บนัวๆกินเล่นๆหัวไปเนาะ ที่สอนมาเลยใส่ไฟอย่างไรใส่ไฟหลอดไฟ ผลกระตกพี่น้องแมงเมากับมา อืมมากินไข่อึ่งนำกัน ไข่อึ่งเดือนเมษา อร่อยนะคะ ป้อนทุกคน มาสอนกินเผื่อเยอะจังเยอะ มาพี่ผักไม่มีด้วยจ้ะ กินจังสี่หลับพี่น้องจ้า เล็กคุณยายติ๋วแม่หวาน น้องเคไก่ผ้าแสบมาเด้อ กินน้ำกันเด้อสุขุทุกคนสมองสบอนเด้อ ว่าเอิ่นซื้อทุกคนก็จะเครียดเนาะเด้อจะสอน จะสอนบ่ว่างอีหลี เรื่องร้านน้ำเฒ่าแล้วลืมหนาลืมหลังแล้ว อืม เนี่ยอร่อยมาก บ่ได้เฮ็ดด้นเด้อจ้าเด้อเฮ็ดแบบบ่บ่แบบบ่บ่แบบ กินข้าวนำกินของหวานนำ อืม อืม ฝนตกมาหนังพี่น้องฮ้อโอ้หอนเราบอกพิษ คนถ่ายบอกพิษ หนาวหนาว จะสอนนอนห่มผ้าเสยแต่เลย ทั้งหนาวทั้งเย็นนะพี่น้อง บ่ได้กินโชว์เด้อกินแบบธรรมดาบ้านนอกเฮานี่ละ กินเพื่อ ข้อหาคิดถอดพี่น้องเนาะ มาไปนี่ อยากกินอึ่งแล้ว กินจังมือกินจังอัน อืมไข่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 พี่น้องเนาะ อืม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  แต่ไม่โบราณพี่น้องอืม บ่มีกับบ่มีหยังก็ได้ กินกับบักหมี่กินกับบักแตงโม ก็แล้วมือไปเนาะ อืม อืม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  อืม อืมเจ็บแขว แซ่บหลาย ขอโทษด้วยค่ะ อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ นี่น้ำพริก อืม กับแก่ข่อยต้นนั้นก็อืมนี่จะได้พี่น้องมันห่องงับงับอยู่นั่น อืมแซ่บหลายพี่น้อง อืม กินกับบักหมี่ก็แซ่บ อืม อืม อืมเอาให้พี่น้องใกล้ๆ อืม สมัยตะกี้ไปเฮ็ดไร่ป้อเนาะพี่น้องเนาะ แม่ก็ปลูกแตงแตงโมไว้ ขุดหลุมฝังไว้ ตอนยายษรเป็นเด็กหน่อย ห่อข้าวสารไปนำ ไปเอาแตงโมน่ะมาตำให้ใส่ปลาแดกพี่น้องเอ้ยแซ่บสุดยอดเลย ตะกี้ยายษรลำบากแฮง ข้าวละซอง ถั่วละสลึง อืม กินอืดกินอยาก พอแม่หุงข้าวใส่หม้อหลอกไว้อิ่มบ่อิ่มก็ต้องออก เป็นไห้ป้อน เดี๋ยวนี้เพิ่นมีแน่เอ้ยกินถิ่มกินทุม โอ้ยพี่น้องนี่ไข่ไข่ไข่ อืมไข่อึ่งไข่อึ่ง <laughs> อืม อืมแซ่บ อืม อืมเสียงรถเนาะ โอ้ยเงินน่ะก็จะอีหยังดอก จำป้าดาด้วยจ้ะเนี่ย เนื้อหนาหนา อืม อืม ไม่เขียวยำ แซ่บหลายแซ่บหลายเลย แซ่บหลายทำไมไม่กินให้หมดผดว่าผู้คนเหม็นมาคนคนผู้เพิ่น ให้กินโซ่นะ ได้สอนอ่านคอมเมนต์มาเพิ่น เขาอิ่มเนาะเดี๋ยวเขากินตรงไหน อึ่งอ่างปิ่ง แซ่บหลายกินให้หมดนะว่าซั่น บังคับบ่ได้ดอกจ้า กินได้สำนักก็กินสำนั่นละ นี่ นี่ไข่อึ่งเนาะ ป้อนสุกูสุคนสมองสบอนเด้อ อืม จ้าฮักทุกคนทุกคนเลยจ้ากราบพระคุณงามๆจ้ากินได้หมดหรอกจ้า <laughs> อืม